ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทออกก่อน เริ่มใหม่เริ่มใหม่เทออกก่อน
อุ้ย
เออ
เอาไป
เอาเลยเลย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ไม่จับ
ที่อัดยา อัดยาเส้นให้เป็นยาซอง
แม่นอัดยาเส้นให้เป็นยาซอง
อัดยาเส้นให้เป็นยาซองพี่น้องเบิ่งครับ อัดยาเส้นให้เป็นยาซอง ซื้อเท่าใดนี่ เครื่องนี่
200 กับม้วนมัน ม้วนมัน 200 ม้วน กับเคียงนี่ 200
200 บาท โอ้ ม้วนนี่ มาแถมม้วนนี่มาให้นำ
ม้วนนี่มี 200
200 ตัว
แม่น 200 ตัว กับเคียง 200 เงิน
เออ เอาถ้าม้วนหมดนี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ซื้อใหม่ดอก
ซื้อม้วนใหม่
95 บาท 95 บาทได้ 200 ม้วน
เนี่ย
เอามาใส่จังซี่ปึ๊บ
เออ เออ
นี่ไง
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เครื่องอัดยาเส้นเป็นยาซอง แจ๋วบ่พี่น้อง มีเด้ยาเส้นข้างในนะครับนั่น อย่าว่าบ่มีเด้ บ่ได้ตั๋วเด้